แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ถูกปะ
เขาเดือดกันอยู่อันนี้คือเราจะแจมกับเขาด้วยใช่ไหม
แบบเราเหงา
แหลมเลยมั้งเนี่ย
ถ้าจะพูดให้ได้ยินด้วยนะไอ้ว่าเราแหลม
นี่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 เอาเลย
รับหลังแล้วรู้หลังอะพี่
ถ่ายรูปอะไรวะไม่เห็นมีใครถ่ายรูปอะไรเลย
นี่ไงรังกวยกำลังถ่ายให้
ไม่ใช่มีใครถ่ายรูป
เหงานี่ไง
เฮียกลัวอย่างเอาไอ้เหี้ย
โคตรแหลมอะโคตรแหลมอะเนี่ยตอนนี้มึงเตรียมฮัทเท่ได้เลย
เดี๋ยวผมเตรียมให้ จะได้มารับหน่อยดิ
อีเหี้ย
สภาพใดๆหนังกูเปียกมากพอแล้วน้องไอ้เหี้ยให้กูเปียกอีกอะ
อะไรหรอกสุดท้ายเปียกก็เปียกเลยกัน
ตรงนี้คือแบบใส่เรายับแล้วนะ
เหงานะคนละ
ไม่น่าจะใส่เป็นรายบุคคลไม่น่าจะใส่เป็นแก๊ง
เออเมื่อกี้มีโพสต์เหงาใช่ปะในรูปเขานับคนในรูปแล้วเขาเตรียมมาเปิดแล้ว
เหงานะใช่ไหม
ไปโพทองแพ้ทอง
ทำไมชื่อไม้เอกนิดแต่ว่าเป็นหน้าผู้หญิงวะพี่
ไปตัดต่อทุกคำดูมาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พี่ครับอันเจียวถ้ามีอันเจียวแบบแบ่งขายแก๊งได้ไหม
ไม่เอกฤทธิ์แต่เป็นหน้าหมอ แต่เป็นหน้ามัดหมี่
เอาไม่เห็นใครโพสต์ตอบเราบ้างเลย
ตามอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ผมไม่โพสต์ได้หรอก ผมบอกแค่นี้เสื้อ
ต้องไปล้างที่ไหนครับทองที่เอาเป็นแท่งอะที่เหมืองใช่ไหมเอ้ยที่โพไปเดใช่ปะ
อะไรนะพี่
ฮะอะไรนะพี่
ทองเราไปทำเป็นทองแท่งที่ไหนอะ
นั่นแหละที่
อะไรวะ
เดียวกันหมดเลย
ทองแท่ง
ไปหลอมทองใช่ไหมหลอมทองใช่ไหม
ใช่
เออพี่วิ่งเลยไอ้ที่ย่อยแร่ไปนิดนึงอะข้างในสุดเลยข้างในสุด
กลางข้างบนเลยใช่ไหม
ถังใหญ่ข้างใน
ข้างล่างแต่ตรงกลาง
airdrop 5 ทุ่มมาแน่
ใช่พี่เมฆ
โอเคถัง
airdrop 5 ทุ่มมาแน่
เฮ้ยผมมาแน่นอนพี่ผมยืนรอแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงใครโพสต์เหงาเดี๋ยวโดน
กลัวจัด
airdrop 5 ทุ่มมาแน่
ยังไงไอ้นี่ก็มาเชื่อผมป่ะถูกกระจกช่วงนี้เขาอยากมาอยู่ดูทรงทำไมเขาขยันก็ไม่รู้
มาโควันนี้ได้ลาหรือเปล่า
เฮ้ยเรา
ไม่ได้ลา
ถูกกระจกหรือเปล่า
มากี่โมง
3 ทุ่มไงที่ผมลงเวลาไว้อะ
ช่วงนี้เขามาหาเราบ่อย
ลงเวลาอะไรวะ
ลงเวลาเช็คอินย้อนหลังไง
เขาชอบมาหาเราตั้งแต่ก่อนหน้านี้
ไม่ได้ลา ลาสายหรือเปล่า
ไม่ผมไม่ลาสักอย่าง
หน้าเนี่ย
เอามา50,000
ประจำอะตอนเขาเต็ม
ได้ แล้วรูปแม่เอกไอยังไม่จ่ายค่าปรับผมด้วยนะ
ค่าปรับอะไรไม่มี
ย้อนหลังตอนนั้นน่ะ
ไม่มีไม่มี
เอาดีๆไม่เอก
ไม่มี
ไม่ถามเขาไหมว่าเล่น1-1เปล่า
จูอยู่ไหน
ไม่เอกเลือกได้ไม่เอกเลือกได้ไม่เอกเลือกได้
ทำไม
เดี๋ยวผมจ่ายเพิ่ม20,000แต่ไม่เอกหัก30,000ของตัวเองไป
เงียบ เงียบ
โอเคตามนั้น
อันนี้คือหายแล้วนะ หายกันแล้วนะเลือกถ้ามีเคส
อันนี้คือหายกันคือนี่หมดใช่ไหมแต่รอบหน้าต้องลาใช่ไหม
ใช่ถ้ามีเคสอื่นไม่ได้นะ
โอเคได้ได้ถ้าผมเจออีกผมจะแคปไว้เป็นหลักฐานแล้วกันรอบหน้า
ไอ้เหี้ยมีแต่พวกเหลี่ยม มีแต่พวกเหลี่ยม เธอดิ ดูดิ มาโคตรมันมาแบล็กเมย์เขาอะ
ดูดิ
มันเห็นตอนที่เธอทำตอนที่หน้าสอนอได้ปะนั่นแหละ เขาเสีย30,000ใช่